สวัสดีครับ วันนี้ร้านโอ๊ตโอ๊ตช็อปก็จะมานำเสนอมีดตัดอ้อย ตราค้างคาวนะครับ มีดตัดอ้อยตราค้างคาว ตัวนี้จะเป็นมีดเราใส่ด้ามเอานะฮะ ครับผม คมมากนะครับ มีดตัดอ้อยตราค้างคาว เดี๋ยวนี้ ชาวไร่อ้อยชอบใช้กันมากเลยครับ เพราะว่ามันคมนานคมทนนะครับ ร้านโอ๊ตโอ๊ตช็อปของเราก็คือ ส่งสินค้าให้ตามปกนะครับ จะไม่มีคดโกงลูกค้านะฮะ ส่งสินค้าให้ตามปกเลยครับ สินค้าของเราของดีมีคุณภาพครับ มีดตัดอ้อยค้างคาวนี้ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ 2 ปีครับ ใช้ได้ 2 ปีรุ่นนี้ครับผม ครับ สนใจก็ติดต่อร้านโอ๊ตโอ๊ตช็อปได้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ